อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสุขหรือไม่ อยู่ที่พลังงานภายในว่าเพียงพอหรือไม่ ยิ่งจดจ่ออยู่กับตนเอง พลังงานก็ยิ่งเต็มเปี่ยม สำหรับสิ่งที่คอยเผาผลาญพลังงานจนร่อยหลอ เราไม่จำเป็นต้องต่อต้าน เพียงแค่ตระหนักรู้ว่า นี่มิใช่ทิวทัศน์ที่ฉันต้องการชื่นชม เมื่อเผชิญกับพลังลบที่รุกล้ำเข้ามา การไม่สนองตอบคือการเปลี่ยนทิศทางไปสู่โชคชะตาที่ดี เมื่อพบกับกลุ่มที่มีแต่พลังลบๆ หากรู้จักหลีกเลี่ยงได้ก็ถือเป็นมหามงคล เมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องครหาถูกผิด ไม่ยกตนข่มเขา แต่ดึงพลังจิตให้กลับคืนสู่ปัจจุบันขณะ กำหนดทิศทางของจิตให้ชัดเจน รักษาพลังงานของตนไว้ ใจสงบมั่นคง ความสุขก็จะตามมา ยิ่งจดจ่ออยู่กับตนเอง พลังงานก็ยิ่งเต็มเปี่ยม หากอยากนำพลังกลับคืนมา ต้องเริ่มจากการไม่ตัดสินผู้อื่น เพราะการตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ ย่อมเดินเคียงคู่กับความขัดแย้ง แต่การจดจ่ออยู่กับจิตตน ย่อมนำสู่การเติบใหญ่ ไม่ว่ายามใด เมื่อพลังรวมเป็นหนึ่งย่อมเข้มแข็ง บอกลาการเผาผลาญพลังภายในจนสิ้นเปลือง จดจ่อที่ตนเอง พลังงานจึงสามารถรวบรวมได้ หนทางในโลกโลกีช่างยาวไกลนัก อย่าแสวงหาจากภายนอก แต่ให้จิตแท้มั่นคงแข็งแรง การลงมือทำ คือบ่อเกิดแห่งพลังสร้างสรรค์ทั้งปวง ขอเพียงมีใจอยากเปลี่ยนตนเองให้ดีขึ้น พลังชีวิตก็จะหลั่งไหลมาช่วยเกื้อหนุนให้เราเติบโต อรุณสวัสดิ์ คนเรามีเพียงอยู่ในความสงบนิ่งเท่านั้น โชคจึงจะผันมาเป็นความโชคดี ยิ่งสงบนิ่งได้ฉันใด คลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็ก ก็ยิ่งสูงมากขึ้นฉันนั้น การฝึกฝนหลอมหล่อที่แท้จริง คือการทำตนเองให้สงบนิ่ง กลมเกลียวปรองดอง และรักษาความเป็นกลางให้มากยิ่งขึ้น ยกระดับพลังสนามแม่เหล็กให้สูงขึ้น พลังอันดีงามจึงไหลเวียนไปสู่จุดนั้น และประคองให้อยู่ในสภาวะเช่นนี้ สิ่งดีงามจึงจะหลั่งไหลเข้ามา โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด